ม ก่อนเคยชื่นเชยเพียงจันทร์ รักร่วมกันฝันตะวันชู ความรักของเรานั้นเป็นสีชมไอ อ้าม Qu'est-ce qu'il y a ลูก Tu veux venir côté maman? Viens côté maman. Viens et dis bonjour à tout le monde. Ham. Ham, tu dis bonjour à tout le monde. ฮัมจิจิ ฮัมจิจิ หันตูดให้แม่อีก Dis bonjour ลูก Non. Assieds-toi. Non, pas les fesses. Allez. สวัสดีค่ะทุกๆคน เดี๋ยวขอโชว์หำไว้ก่อนนะคะ ฮัมจิจิ ฮัมจิจิแม่เลยลูก ฮัมจิจิกับแม่เลยเหรอลูก Non, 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 do, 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 do. Allez, c'est bon. C'est mon tour. Voilà, tu restes tranquille comme ça, d'accord? On est gentil. สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ไม่ได้ทักทายใครต้องมาทักทายไอ้หำก่อน วันนี้มันเกิด อยากอ่ะ อืม ห้าม doucement ลูก Non, pas de grippe, pas de grippe, ok? สวัสดีค่ะ ทั้งรอ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ท่านนะ คุณลึกลับ คุณเอื้อมพร คุณไทยหมูน้องอ้วน <laughs> หมูค่ะ หมู แมวพันหมู จุ๊บสักที เดี๋ยวขอไปเปิดให้หำแป๊บนึงก่อนค่ะ Allez, tu sors. Et après, tu me laisses tranquille, d'accord? Oh, c'est chiant. ไปแสวงบุญแล้วค่ะ แมวดิฉันไปแสวงบุญแล้ว เอามาค่ะ มาค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะนะชูคุณพิสมัย คุณแอน คุณสจีปภานะคะ เอ่อ คุณรจนาณจีพงศ์ตะกี้เห็นใครเอ่ย มิงกระบามาแล้ว คุณสุวิทย์สวัสดีค่ะ คุณดวงใจ คุณชิปนะคะ สวัสดีนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยเผื่อว่าสัญญาณเราจะดีอยู่ได้ไม่นานนักนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรื่องแรกที่จริงดิฉันลิสต์เอาไว้ว่ามีเรื่องลูกหายไปไหนนะคะ กับเอ่ออย่างที่เขียน ที่ปกคลิปก็คือถ้ามือไม่พายก็อย่าเอาคานเข้าไปสอดนะคะ หมูเขาจะหามอย่าเอาตีนราน้ำอย่างเดี๋ยวจะทำให้เสียเรื่องเสียกระบวนการ ดิฉันจะพูดถึงเรื่องที่สองนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่า ระยะนี้เนี่ย มันมีลักษณะอะไรแปลกๆ มันมีการเข้าไปถามนำ เอา เอาความคิดเห็นของ ของช่อง YouTube บางช่อง ซึ่งเป็นช่องที่อยู่ฝั่งเดียวกันนะ แต่เขาอาจจะเห็นเรื่องนี้ไปอีกอย่างหนึ่ง อย่างเช่น การมองเห็นเรื่องที่ว่า เอ่อ ช่วงนี้กำลังมีการพูดคุยกันว่า ทางทนายโจทก์ร่วมเนี่ย เหมือนกับ อืม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอ่อ ชกไม่สมศักดิ์ศรี อืม มีการพูดกันว่าทนายโจทก์ร่วม ชกไม่สมศักดิ์ศรีจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า เหมือนกับมองว่าพวกบ้านสี่หลังเนี่ย จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ย ก่อเรื่องก่อราวให้เป็นดราม่าขึ้นมาให้คดีนี้มันดัง เพราะว่าหวังเงินหวังผลประโยชน์จาก YouTube หวังความเห็นใจหวังความรักจาก เอฟ ซี แล้วยังพูดกันไปถึงขั้นว่า ร้อยวันพันปีไม่มาทำบุญให้ลูก แต่กะจะทำบุญให้ลูกหลังจากที่ศาล เอ่อ มีคำพิพากษาแล้ว ซึ่ง ฝั่งนั้นเนี่ย คนที่พูดเรื่องนี้เขามั่นใจว่าคำพิพากษาคือต้องพิพากษายกฟ้อง แล้วจะทำให้ เอฟ ซี ในไทยแม่ผู้สูญเสีย ก็จะระดมทุนระดมอะไรอย่างนี้ช่วยเหลือ ช่วงนี้จะมีปรากฏการณ์อย่างนี้เยอะมาก อย่างนี้ยังไม่ ไม่ ไม่พอนะคะ มันยังมีคนที่เอาตรงเนี้ยมาเอาจากช่องนั้นมาถามช่องนี้ หวังจะให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ให้มีการพูดถึงการที่ความคิดเห็นของช่องนึงได้รับการพูดถึงนั่นก็คือว่ามันเหมือนกับรักนะแค่นะถึงต้องเอามาวิพากษ์วิจารณ์ ที่เขาเรียกว่าดิ้นนั่นแหละค่ะนะ ถ้าไม่สำคัญจะมาดิ้นทำไมอะไรทำนองนี้มันมีการอยากได้ความสำคัญ อยากให้เขาเอาวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่ตัวเองโพสต์สิ่งที่ตัวเองแสดงความเห็น ก็มี มีลักษณะการ พยายามไปจัดหาแสงให้มีการพูดถึงให้มีการวิเคราะห์วิจารณ์กัน ดิฉันเห็นมาพักหนึ่งแล้วค่ะ เห็นมาพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าที่น่าเกลียดที่สุดก็คือว่ามันเป็นการทำจากคนที่เดิมเคยยืนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วอยู่ไม่อยู่วันหนึ่งเหมือนกับไม่ได้รับ ไม่ได้รับความสำคัญ ไม่ได้รับความสนใจก็เลยย้ายไปวิพากษ์วิจารณ์อีกแบบหนึ่ง คล้ายๆ คล้ายๆกับสุเทพแล้วก็ หมอปลอมนั่นแหละค่ะคือตอนอยู่ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่ แล้วโดยเฉพาะก็ไม่มีรายได้ อันนี้ อันนี้จริงๆนะคะ เท่าที่เห็นเนี่ย ใครที่อยู่ฝั่งเนี่ย จะค่อนข้างจะอดอยากปากแห้งกันหน่อย แล้วเลยย้ายไปอยู่ฝั่งจำเลย เพราะว่ามันอูฟู มันทุนหนากว่าว่างั้นเถอะ อันนี้ก็จะมีการคล้ายๆกันเคยอยู่ฝั่งโจทก์ เคยหาข้อมูลเคยอะไรนี่สนับสนุนทางฝั่งโจทก์อยู่ แต่วันนี้มามองอีกอย่างหนึ่งมีการ ถึงขั้นวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทนายโจทก์ร่วม ถึงขั้นวิพากษ์วิจารณ์การเตรียมทำบุญของแม่น้องว่าเป็นการเรียกร้องความสงสารเพราะว่า หลังคำพิพากษาแน่นอนที่สุดจะมีคำพิพากษายกฟ้อง อะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวดิฉันจะชี้แจง ให้ให้ ยังไงล่ะ จะชี้แจงให้ชัดดีกว่าว่า สิ่งที่ทนายโจทก์ร่วมทำได้และที่ทำไปแล้วมันดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะแต่ก่อนอื่น จำตอนที่อุทัยบอกว่าเขาได้รับ บัญชีรายชื่อพยานไหมคะจำได้ไหมแล้วดิฉันก็บอกไปว่าดิฉันรู้ว่าใครเป็นคนส่งให้และอุทัยเคยขู่ทำพวกนี้ทำนองว่ารู้นะว่าใหญ่คนนี้ชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรบ้านเลขที่อะไรอยู่รู้ยันตรงนั้นดิฉันก็รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนส่งให้เขาเพราะมีบางคนที่ได้บัตรประชาชนดิฉันไปแต่จริงๆเนี่ยนะคะดิฉันอยากจะบอกว่าไม่ต้องไปรอจากไอ้คนที่ไม่หวังดีได้อะไรมาแต่ก่อนเคยอยู่ด้วยกันเคยรักใคร่กันว่าวันหนึ่งก็เอาไอ้ตรงนี้เอาไปเปิดเผยไม่ถ้าอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับตัวดิฉันเนี่ยนะคะไม่ต้องไปรอให้ใครส่งให้ค่ะ กด Google ถามหาบุหลันบัณรสีแล้วมันขึ้นหมดมันจะขึ้นหมดจริงๆค่ะยันชื่อพ่อชื่อมางั้นเถอะ <laughs> นี่แหละค่ะมันเป็นปรากฏการณ์ช่วงนี้ที่มีเรื่องแบบนี้ เกิดขึ้นเสร็จแล้วก็คำวิพากษ์วิจารณ์ของเขามี YouTube หลายช่องเนี่ยเอามายกว่าเป็นปรมาจารย์รู้จริงรู้ลึกรู้แน่รู้ชัด อาจจะเป็นเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคย บัญชีรายชื่อพยานที่เขาได้มาเขาได้อันนี้เป็นเรื่องจริงเขาได้มาจาก ทนายโจทก์ร่วมคนก่อนนะคะคนก่อน เขาได้มาจากคนนั้นจริงๆแล้วก็มีการอ้างอิงว่ารู้จักสนิทสนมอย่างนู้นอย่างนี้ไปรู้จักกับพยานผู้เชี่ยวชาญที่โจทก์ร่วม จะนำเข้ามาก็คืออาจารย์ออสมีมีการมีการปูทางวันนี้มากนะคะ ทีนี้ก็มีการวิเคราะห์ว่าโจทก์ร่วมเนี่ยทำไมไม่ยื่นพยานหลักฐานเลยเหมือนกับ ชกไม่สมศักดิ์ศรีดึงดึงเอาไว้กะจะให้แพ้อะไรทำนองนี้คือเป็นการรู้กัน เป็นการรู้กันสำหรับบ้านสี่หลังก็คือว่าไม่ได้ต้องการให้บ้านหลังที่สี่เนี่ยติดคุกหรอกแต่ต้องการให้มันเป็นคดีเป็นอะไรขึ้นมาแล้วต่างคนก็ต่างได้เงินได้ทองได้ประโยชน์จากการที่ บ้านหลังที่สี่ตกเป็นจำเลยแต่ความที่รู้กันแล้วไม่ได้อยากให้ ไม่อยากให้เขาต้องไปรับโทษติดคุกก็เลยมีการชกไม่สมศักดิ์ศรีแอบดึงแอบอะไรนู่นมีนู่นมีนี่มีเด็ดก็ไม่ส่งเพื่อที่จะให้ ศาลยกฟ้องตอนนี้เป็นการวิเคราะห์ของทาง เอ่อคนที่ดิฉันบอกว่าย้ายฝั่งไปนะคะแล้วก็มีบาง เฮ้ยนี่มันเอ่อ วางแผนล้มมวยกันนี่หว่าอะไรทำนองนี้อันนี้ดิฉันจะบอกอย่างนี้นะคะว่า <coughs> โจทก์ร่วมเนี่ยเป็นตัวเสริม กับอัยการเท่านั้นเองคดีอาญาควรจะให้อัยการเขาเป็นคนนำคดีอาญาควรจะให้อัยการเป็นคนนำถ้าโจทก์ร่วมมี อะไรที่เป็นหลักฐาน โจทก์ร่วมไม่ควรจะนำ ที่เกี่ยวกับข้องกับคดีอาญานะคะไม่ควรจะเอาเข้าเองเพราะว่าหลักฐานที่เอาเข้าคดีอาญามันต้องผ่านการตรวจสอบต้องดูว่าหลักฐานนี้ได้มาโดยชอบไม่ชอบผู้มีอำนาจตรวจสอบคือตำรวจค่ะคือเจ้าพนักงานดังนั้นถ้าโจทก์ร่วมไปได้หลักฐานอะไรมาสิ่งที่โจทก์ร่วมจะต้องทำก็คือต้องส่งให้ ทนายของแผ่นดินต้องส่งให้อัยการให้อัยการนำเข้าให้มันไปผ่านขั้นตอนกระบวนการนำเข้าที่ถูกต้องไม่งั้นถ้าเอาเข้าไปดุยๆจะกลายเป็นเสียของเพราะจะไปถูกตีว่าคุณได้ตรงนี้มาอย่างไร ได้มาชอบด้วยกฎหมายไหม ถ้าโจทก์ทนายโจทก์ร่วมไปวุ่นวายกับคดีอาญามากจนเกินไปจะทำให้สิ่งที่อัยการเขาเตรียมมาเสียกระบวนโจทก์ร่วมที่ดีจะต้องอยู่ในแถวในแนวแล้วก็ ตัวเองต้องอยู่ในในในแถวหลังต้องรอให้แม่ทัพ ชูนิ้วขึ้นมาแล้วก็ลุยลุยไปทางนี้มึงไปทางนั้นไปทางนี้เขาต้องฟังกันตรงนั้นค่ะไม่งั้นมันจะเดินทำงานไปด้วยกันไม่ได้แต่ทีนี้ สิ่งที่โจทก์ร่วมจะเอาเข้าไปได้เอาหลักฐานเข้าไปได้ตอนไหนรู้ไหมคะ ตอนนี้แหละค่ะ ตอนซักค้าน หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของจำเลยที่หนึ่งที่สองเนี่ยเราจะเอาเข้าตอนที่ซักโจทก์ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะถ้าเราไปซักโจทก์ว่าเออสมมุติเราไปซักแม่สาว่า คุณว่าพี่เขยคุณเป็นคนยังไง มันกลายเป็นว่าเป็นความคิดของแม่สาเอง เพราะว่าแม่สามีคดีก็เลยคิดว่าคุณคนนี้เป็นคนใจร้อนคนคนนึง เขาต้องต้องทำให้เห็นว่า ถ้าเขาสงสัยคนคนนี้เป็นการสงสัยไปตามขั้นตอนตามพยานตาม ประจักษ์พยานอะไรอย่างนี้เขาไม่ได้สงสัยเพราะว่าเขาคิดว่าไอ้นี่มันเลวอยู่แล้ว ตรงนี้แหละค่ะ ทางโจทก์ถึงต้องบอกว่าเขาไม่เคยบาดหมางอะไรเลยแล้วก็คบหากันมาด้วยดีก็มีการช่วยเหลือกันไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน มันต้องมีจุดนี้ว่าเราไม่ได้โกรธเขานะเราถึง เราถึงไปกล่าวหาเขาแต่มันเป็นไปตามพยานหลักฐานเป็นไปตามขั้นตอนการสืบคดี แต่ทีนี้พฤติกรรมของจำเลยจะเอาเข้าตอนไหนตอนที่ตัวจำเลยมันบอกเองว่าท่านครับผมเป็นคนดีครับผมไม่ทำหลานแน่นอนผมรักหลานมากผมกับครอบครัวของหลานพี่น้องรักใคร่กันมากเลยไม่เคยทะเลาะกันครับนั่นแหละค่ะโจทก์ร่วมถึงจะเอาบอกว่าและนี่อะไรครับ คุณทะเลาะกันถึงเลือดตกยางออกใช่นะ การทำลายน้ำหนักพยานไม่ใช่จะต้องทำลายแล้วเพื่อให้เห็นว่าคนนี้ได้ทำหรือไม่ได้ทำนะคะ แต่แค่ให้บอกว่าสิ่งที่เขาพูดมีความน่าเชื่อถือน้อยถึงน้อยมาก และก็อาจจะไม่น่าเชื่อถือเลยนั่นก็คือเขาโกหก ถ้าเราหาอะไรมายันว่าเขาบอกว่าเขาไม่เคยทะเลาะ แต่เรามีของให้ดูว่านี่ไงทะเลาะกัน มันแปลว่าอะไร แปลว่าคนคนนี้เขาไม่มีความน่าเชื่อถือ พูดอะไรก็เรื่องแค่นี้ยังต้องโกหก นี่คือการทำลายน้ำหนักพยานค่ะ แล้วนี่คือสิ่งที่โจทก์ร่วมจะทำได้ โดยที่ โดยที่ไม่ต้องถูกกังวลกับคำถามที่ว่าคลิปนี้มายังไง คลิปนี้ได้มาถูกต้อง ตามกฎหมายหรือเปล่า มีการรับรองไหม อะไรทำนองนี้ เพราะว่าในคลิปนี้มันมีเสียง ของจำเลยเองที่ยินยอมให้ถ่ายคลิปหนึ่งละ สอง จำเลยได้มาเล่าเรื่องราวในคลิปว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น แล้วยอมรับเองว่าตัวเองวันนั้นลุแก่โทสะโกรธจริงๆ เห็นไหมคะ ทั้งหมดนี้แหละ ที่โจทก์ร่วมจะทำได้แล้วจะทำได้ดีกว่าอัยการ อัยการอาจจะไม่มีเวลามาเอาอันนี้อันนี้ไป แต่โจทก์ร่วมซักค้านได้ค่ะ และเป็นสิ่งที่เขาต้องทำเพราะว่าเขาใกล้ชิดกันกับทาง ผู้เสียหายผู้สูญเสียมากกว่า ดังนั้นการจะได้รู้พฤติกรรมการจะไป คัดค้านพฤติกรรมคำพูดของพยานบางคนพยานชาวบ้านว่าคนนั้นเรื่องจริงเป็นอย่างนี้เรื่องจริงเป็น อันนี้โจทก์ร่วมจะทำได้ดีกว่าอัยการนะคะ เอฟ ซี ลุงป้าผมถ้าใครเตรียมขันห้าด้วย เห็นใครย้ายไปถ้ามีประโยชน์กับจำเลยถึงจะเคยด่าจำเลยยังไงอย่างหมอปลอมจำเลยก็อ้าแขนรับแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เขาวิเคราะห์มากโอ้โหคนนี้เก่งมากเลยวิเคราะห์ดีลืมไปเลยว่าแต่ก่อนมันเคยด่าเมียมึงว่าอะไร <laughs> นี่แหละค่ะดิฉันถึงจะมาบอกว่าอย่าคิดว่าเออไปเอาบทความของหน้าที่เป็นเป็นภาษากฎหมายหน้าที่ของโจทก์ร่วมโจทก์ร่วมทำอะไรได้บ้าง แล้วโจทก์ร่วมจะต้องทำทุกอย่างอย่างนั้นเขาหน้าที่ของโจทก์ร่วมคำว่าร่วมคือต้องให้ความร่วมมือที่ดีจะไปแหกหน้าแหกตาทำเกินหน้าเกินตาเขาแล้วเสียรูปคดีเสียกระบวนทำไมล่ะแต่สิ่งสำคัญของโจทก์ร่วมก็คือหนึ่ง มีบางคดีนะคะเอ่อ อัยการไม่ติดใจที่จะอุทธรณ์โจทก์ร่วมก็จะมีสิทธิ์อุทธรณ์ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการเป็นโจทก์ร่วมมันทำให้เราได้รู้ทุกขั้นตอน เราได้รับเอกสารชุดเดียวกันกับที่ทางอัยการมีเราก็จะได้รู้ว่าเออตกลงเขาได้อะไรมาบ้างเขามีอะไรเป็นหลักฐานบ้างจะได้รู้ทุกขั้นตอนค่ะอันนี้ก็คือการแต่งโจทก์ร่วมเข้าไปในคดีอาญาเนี่ยมันมันดีคดีอาญาแผ่นดินมันดีตรงนี้มันดีตรงที่เราได้รู้ทุกขั้นตอนคุณแม่สาถึงมั่นใจไงคะว่ามันไปถึงขั้นตอนไหนในขณะที่ดิฉันมั่นใจว่าฝั่งจำเลยเนี่ยไม่เคยไปอ่านเลยว่าทั้งที่ตัวเองก็มีสิทธิ์ที่จะต้องได้ทุกอย่างนะแต่ไม่เคยไปอ่านเคยไปดูหรอกว่าเขามีอะไร อะไรมาบ้างฟังแต่ที่ทนายตัวเองพูด ดังนั้นดิฉันมองว่าการที่พยายาม จะเอ่อ อ้างตนว่าเป็นผู้รู้รู้ทุกซอกทุกมุมอะไรในศาลมันมัน ไม่ไม่ได้ไม่ได้การันตีว่าคุณจะรู้คำพิพากษาคุณจะมั่นใจ คุณ แต่มันเขย่าขวัญเขย่าจิตวิทยาสำหรับคนที่เชื่อได้แต่ดิฉันไม่เชื่อค่ะ ไม่เชื่อเพราะว่า ไอ้ปึ้งที่ทนายจำเลยมีไปเนี่ยเราเป็นคนทำมาก่อน แล้วเราก็รู้ว่าที่เราทำเราเตรียมจะเอาไปใช้แบบไหนแล้วตอนนี้ทนายจำเลยเอาไปใช้แบบไหนอย่างที่บอกนะคะ อาวุธน่ะ ถ้าคุณมีใบมีดโกนมีมีดผ่าตัดอยู่แต่คุณเอาไปสับฟืนคุณว่ามันจะใช้ได้ดีไหม ใบมีดโกนเขาไม่ใช้สับฟืนเขาไม่ใช้สับหมูค่ะเขาต้องใช้ทำอย่างอื่นก็ต้องใช้ปาดใช้กรีดแต่คุณเอาใบมีดคมๆบางๆเอาไปสับหมูเอาไปสับฟืนมันก็เป็นการใช้ ผิดจุดมุ่งหมายดังนั้นมันก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรนอกจากว่ามีดบินขวานบินว่างั้นเถอะ ดิฉันมาอธิบายตรงนี้นี่ไม่ได้หวังจะให้แสงหรือจะให้ คิดว่าเออ เป็นการเดือดร้อนจากสิ่งที่คนพวกนั้น พยายามที่จะเล่าว่าโจทก์ร่วมอย่างนี้แต่ดิฉันรู้สึกเห็นใจทนายโจทก์ร่วมตรงที่ว่าคือดิฉันมองว่าเขาเขาทำหน้าที่ได้ดีในส่วนที่จะทำแต่อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนคาดหวังว่าทนายจำเลยเนี่ยออกมาแถลงทุกวันออกมาคือออกมาเล่านู่นเล่านี่ออกมาเล่านู่นเล่านี่ก็เลยหวังว่าทำไมโจทก์ร่วมไม่ทำดิฉันว่าโจทก์ร่วมไม่ทำนั่นเป็นเรื่องของมารยาทค่ะ เพราะว่าคดีอาญามันเป็นอัยการเขาทำไม่ได้อยู่แล้วเขาเป็นข้าราชการ นะคะเขาเป็นข้าราชการเขาไม่สามารถที่จะออกมาปุ๊บมานั่งแถลงอะไรอย่างนี้เขาเขาทำไม่ได้หรอกค่ะแต่ตอนตอนสรุปตอนท้ายพอคดีมาจบแล้วอาจจะมีคนไปสามารถเพราะเป็นเป็นเป็นที่สนใจอันนี้เราทำได้อยู่ ให้ให้ข่าวอะไรตอนนั้นทีเดียวได้อยู่แต่ออกมาแถลงทุกวันมันคงเป็นไปไม่ได้ ถ้าทำเนี่ย เอ่ออาจจะโดนเรื่องของมารยาทเรื่องของความควรไม่ควรนะคะดังนั้นถ้าอัยการไม่ทำโจทก์ร่วมในฐานะคนที่เป็นคนไปร่วมไม่ควรจะทำปาดหน้าเขา ถ้าจะทำก็จะต้องทำ เหมือนเหมือนกันคือตอนท้ายฉันชี้แจงแล้วว่าดิฉันมองว่าเขาทำได้ดีมาก แล้วก็หลักฐานที่เขาจะเอาเข้าไปในการซักค้าดิฉันว่าเจ๋งเพราะมันได้ถึงสองเด้งอย่าไปฟังอุทัยที่ทำนองว่าเขาไม่ได้ทะเลาะกับโจทก์เพราะฉะนั้นจะทำให้มองไม่ได้หรอกว่าจำเลยเนี่ยทะเลาะกันนะแต่แล้วเลย เอ่อเหมือนกับทำร้ายน้องชมพู่เพื่อเป็นการแก้แค้นนะแต่มันมันไม่ใช่ค่ะเอาแค่ไปทำลายน้ำหนักว่าสิ่งที่เกิดความนั้น มันมีความเท็จ อยู่ในนั้น แล้วคุณก็สาบานไปแล้วว่า หากถ้ามีความเท็จแม้แต่น้อยก็ขอให้ ในสามวันเจ็ดวันคุณได้สาบานแต่จะเท็จมากเท็จน้อยมันก็เป็นความเท็จ เป็นการ ทำให้เห็นว่าเราจะเชื่อคำพูดของคนคนนี้ได้มากแค่ไหนเขาให้การกับตำรวจหลายครั้งก็ไม่ตรงกันขนาดมาเบิกความ หน้าบัลลังก์สาบานแล้วก็ยังไม่เป็นความจริงทั้งหมด มันจะทำให้ศาลมองว่าเฮ้ย โอ้โหกี่ซิมวะเนี่ย ตรงนี้สำคัญนะคะสำคัญ เอาละค่ะเราผ่านเรื่องนี้ไปนะคะ ขอให้วางใจ ทางทีมโจทก์ร่วมไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพ่อคุณแม่ตัวทนายขอให้วางใจค่ะดิฉันในสายตาดิฉันดิฉันว่า ทำงานใช้ได้ทีเดียวเชียวทำงาน มีฝีมือว่างั้นเถอะแล้วก็รอบคอบดีอย่างน้อยก็รอบคอบกว่าทนายจำเลย <laughs> อย่างน้อยก็รอบคอบกว่าทนายจำเลยอย่างแน่นอนค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องต่อไปซึ่งเมื่อวานนี้พอดีนะแต่พูดถึงนะแต่พูดถึงดูเหมือนจะเป็นในไลฟ์ทำนองว่าลูกหลานทุกคนเนี่ยมาร่วมงานมาช่วยตามหามาช่วยมางานศพมาอะไรแต่มีหลานอยู่สองคนที่ไม่มีใครเห็นหัวเลย ไม่มีใครรู้ว่าทำอะไรตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดไม่มีใครรู้เลยนั่นก็คือ ลูกสองคนของจำเลยสองผัวเมียดิฉันถึงตั้งหัวข้อตรงนี้ว่าลูกหายไปไหน ไม่มีการสัมภาษณ์ไม่มีการพูดถึงเด็กใน ในครอบครัวนี้แทบจะทุกคนนะคะเด็กแก๊งจำปาเด็กนู่นเด็กนี่มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ไปถามถึงแต่ลูกของจำเลยขนาดว่าสนิทกันกับไอซ์มากเลยนะคะ ก็ไม่เคยได้ไปคุยกับลูกเขาไม่เคยได้ไปสัมภาษณ์ ไม่เคยออกสื่อเลยทำไมทำไมเขาต้องกันลูกเขา ไม่ให้ออกสื่อไม่ให้พูดอะไร สงสัยไหมคะ ดิฉันว่าแปลกนะเพราะว่าจริงๆเนี่ย ถ้าให้มาถามลูกบ้างเนี่ยลูก ลูกน่าจะพูดอะไรที่เป็นประโยชน์ได้อย่างเช่นว่าพอเขาเริ่มสงสัย พยานของเขามันจะมีอยู่แค่เมียและลูกอีกสองคน ทำไมไม่ให้ลูกออกมาพูดบ้างว่า คืนนั้นพ่อก็อยู่นี่ครับไม่ได้เห็นพ่อออกไปไหนนะอะไรเงี้ยทำไมเขาไม่ให้ลูกเขาออกมาพูดอะไรเลยลูกไม่เคยออกสื่อเลยเพราะอะไรทำไมต้องเก็บตัวเด็กคนนี้แล้วมันผิดปกตินะคะที่บอกว่าลูกเนี่ยรัก น้องชมพู่มากเลยนะรักถึงขนาดที่ว่าอยากจะบวชตลอดชีวิตให้น้องอะไรทำนองนี้อยากจะบวชให้น้องแต่ทำไมรักมากงานศพน้องไม่ไม่โผล่หัวไปเลย เออ ไม่โผล่หัวไปเลยเกิดอะไรขึ้น ดิฉันจะสงสัยว่างานศพน้อง ลูกของจำเลยสองผัวเมียไม่ได้ไปแม่อาจจะไปงานแล้วก็คือตักกับข้าวในงานแล้วก็เอาไปส่งให้ลูกกินที่บ้านหรือเปล่า คือแค่ไปอาศัยเอ่อกินกินข้าวหรือมาได้มากินข้าวในงานศพบ้างหรือเปล่าคนเป็นญาติมันต้องมานะคะ น้องกุ้ยเจ๋งยังมาเลยอะใช่ปะ แต่ทำไม เอ่อญาติผู้พี่สองคนนี้ทำไมถึงไม่มาแปลกไหมคะมีใครตั้งคำถามบ้างไหม นั่นนะคะคุณเกษียณมันเลยมันเลยทำมันก็รู้สึกว่า หรือเด็กเขาไปเห็นอะไร พ่อแม่เลยไม่อยากให้ลูก ออกมาพูดหรือออกมาคือถ้าลูกออกมาพบปะคนอื่นลูกอาจจะแสดง ไม่เนียนเออลูกอาจจะหลุดอะไรออกมาจาก คนอาจจะไปอ่านภาษากายอะไรของลูกได้หรือเปล่าเลยต้องเก็บกักลูกเอาไว้ไม่ให้เจอใคร เราไม่รู้เลยว่าวันที่สิบเอ็ดเด็กสองคนนี้ตั้งแต่เช้า เขาทำอะไร ตอนน้องสดิ้งไปตามหาน้องที่ว่าไม่เจอลุงกับป้าได้เจอญาติผู้พี่สองคนหรือเปล่า ได้เจอลูกของลุงป้าหรือเปล่า แล้วพอ ลุงป้า จำเลยไปรับพระส่งพระกันเนี่ย กินอะไร